อันนี้มาอธิบายการทำคอกควาย
ครับผม
ครับ อันนี้คือคอกอาหารมันนะรางมัน
ครับอันนี้ความกว้างมันอยู่ หนึ่งเมตรครับ หนึ่งเมตรข้างในครับหนึ่งเมตร
กว้างจากไหนมาไหน หนึ่งเมตรจากนี่
จากนี้ถึงในครับ
จากเสานี่นะ
ครับผม
อาจจะคือเอาจากเส้นตรงนี้นะ
ครับผม
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรอ่าโอเค
หนึ่งเมตร ครับ แล้วก็ความสูง ความสูงเราเอาเก้าสิบครับ
ความสูงของคอก ตอนนี้นะครับเก้าสิบนะ
ครับเก้าสิบครับ
โอเคเก้าสิบนะครับ
ความลึกของ
มาต่อความลึก
ระดับความลึก
ความลึก
เราเอา จาก ขอบข้างขอบข้างเราเอา
อันนี้มันจะเป็น slope ลงไปหน่อยนึง
ครับผม slope
อ่าจากสูงมานี้เท่าไหร่
ครับ จากสูงมา เราเอาหกสิบห้าครับ
หกสิบห้านะตรงนี้หกสิบห้าโอเค
ครับหกสิบห้า แล้วเรา
เดี๋ยวนะตรงนี้มันจะเป็น slope หน่อยนะใช่ไหมพี่
ครับ slope ข้างข้างบนนี่จะสูงหน่อย
ข้างบนนี้สูงเท่าไหร่
เราวัด ครับสูงประมาณเอาสักห้าสิบเซนครับ
อ่าสูงห้าสิบเซนโอเค
ครับ แล้วข้างล่าง
ข้างล่างอ่าข้างล่าง
เราเอาสามสิบเซนครับ
สามสิบเซนโอเค
ครับ แล้วเราเอา ขอบด้านใน
อ่าขอบด้านใน
ขอบด้านใน
ครับ
หกสิบเซนครับ
ด้านในนี่หกสิบเซน
ครับผมหกสิบเซน
โอเค
แล้วเราตั้งเสาขึ้นมาทำประตู ความสูงมันเมตรห้าสิบครับ
เสาประตูตรงนี้เมตรห้าสิบ
ครับเมตรห้าสิบนะครับ
ตัวนี้นะ
ครับผม
โอเค
แล้วประตูกว้าง
เมตรยี่สิบ
ประตูกว้างเราเอา
ประตู
ทั้งขอบเหล็กข้างนอกนะครับ
ครับ
เมตร
เมตรยี่สิบป่ะ
ห้าเมตรยี่สิบ
เมตรยี่สิบได้
ขอบข้างนอก
ครับ มาถึง
มาถึงตรงนี้
ตรงนี้ เมตรยี่สิบห้ายี่สิบครับ
โอเคเมตรยี่สิบ ประมาณเมตรสิบห้าอ่ายี่สิบยี่สิบห้าโอเค
ครับเอาขอบนอกถ้าข้างในก็เมตรเมตร
ครับ
เมตรยี่สิบ
ครับ โอเค ข้างนอกก็จะเป็นสี่คูณสี่อันนี้มันสี่คูณสามไหมพี่
อ่าสี่คูณสามค่ะพื้นที่
นี่สี่คูณสามครับ
สี่คูณสามเราเราก็มาตรฐานประมาณสี่คูณสี่
สี่คูณสี่ครับ
สี่คูณสี่นะทีนี้ไปดูด้านนู้นที่จะ
ราวราวนี่สูงเมตรสี่สิบนะคะ
ราวตัวไหนฮะนี่นะเมตรสี่สิบ
ค่ะ บนสุดอะเมตรสี่สิบแล้วแบ่งเป็นสี่ ใส่สี่สี่อันนะคะ
ควรจะเป็นไม้สัก
ค่ะ
อย่างนี้เนาะ
เพราะมันมันจะไม่เสียงดังควายจะเอาเขามาสีเอาลำตัวมาสีถ้าเป็นเหล็กมันจะก้องแก้งก้องแก้งกลางคืนค่ะแต่ถ้าเป็นไม้นี่มันจะเงียบ
อืม โอเค ทีนี้มาดูข้างหลัง ข้างหลังครับ
ก็ทำรูให้มีคอ
อ่ารูตรงนี้
ออกมาอย่างนี้ค่ะ
วัดให้หน่อยครับวัดให้หน่อยฮะ นะความกว้าง
กลางเสา
วางด้านใน
กว้างจากเสาไม้
แปดสิบเซน
แปดสิบเซนครับ
แปดสิบเซนนะครับแปดสิบ
ครับ
ในโล่งเขาเรียก
เซน
เซนในโลก
ในโล่งแปดสิบ
อ่าโอเค ทีนี้
ก็
ระดับความสูงก็แปดสิบคูณแปดสิบหรือเปล่า
ความสูงมันร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบแล้วความช่อง
ราวราวบน
อ่าแล้ว
แล้วก็
ช่อง
เราเอาเอาท่อตัวนี้ว่าก่อนก็ได้ครับ
ครับ
หรือว่าเราจะเอาไม้นี่ก็ได้
อ่า
แปดสิบครับ
แปดสิบใช่ไหม
ครับผมแปด
โอเค
จากข้างบนลงแปดสิบ
สิบครับ
จากจากตรงนี้นะ
จากจากท้อง
จากโอเค
จากท้องตัวนี้ลงมานี้แปดสิบเซน
โอเค แปดสิบเซนแล้วก็ควายก็จะเอา
แปดสิบคูณแปดสิบครับ
แปดสิบคูณแปดสิบ
ครับผม
โอเค
ควายก็จะเอาหัวมุดออกมาแล้วมากินน้ำ
แปดสิบ
นะครับ
คูณแปดสิบครับช่วงในมัน
อุปกรณ์ด้านในด้านในก็เป็นลาดแบบซีเมนต์
ลาดเอียงมาด้านหลังนะคะ
ลาดเอียงมาด้านหลัง
ค่ะ
ต้องเอียงนิดนึงเพื่อที่จะให้น้ำมันไหลออกมา
เอียงนิดนึงเพื่อให้น้ำมันไหลลงมา
โอเคต้องมีการเอียงนิดนึงนะครับ
ค่ะ
โรงเรือนก็ติดสปริงเกอร์ด้านบน
ค่ะ ใส่สองรูอย่างนี้จะดีค่ะ
ใส่สองรูใช่ไหมพี่
เวลาควายใช่ค่ะ
อืม
ใส่สองก้าน
อันนี้อันนี้พยางหรืออะไรนะข้างล่างเนี่ย
เบาะค่ะเบาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทีน่าจะส่งเบอร์เบาะให้เข้าไปส่งถึงที่บ้านอ่าเบาะหนึ่งพันสี่ค่ะ
เบาะ ครับ ครับ
ค่ะพันสี่ร้อยบาท
ครับหนึ่งเบาะนะ
แล้วก็มุ้งนี่เดี๋ยวก็มีเบอร์มุ้งให้มุ้งนี่เอาสีขาวนะคะไม่ต้องเอาสีนี้เราไม่รู้ทีแรกอันนี้มันสีเนี้ยมันดูดแมงดูดแมลง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเป็นสีขาวมันจะไม่ดูดแมลง
โอเคมุ้งนี่เราก็ด้านบนนี้เลย
แล้วเราก็วัดจาก ชายคาลงมาสมมติว่าชายคาสูงจากพื้นเนี่ยไปสามเมตรครึ่ง
ครับ ครับ
เราก็สั่งมาสี่เมตร
ครับ
ค่ะเขาเขาจะตัดตามที่เราสั่งเลย
อืม ครับ เนี่ยเลี้ยงอย่างดียุงไม่ไต่ไรไม่ตอม นะฮะ โอเค ไฟนี่เราใช้เป็นไฟสีอะไรอะพี่
ไฟสีเหลืองค่ะ
ไฟสีเหลืองเนาะ
เอาสีเหลืองเอาค่ะ
ต้องเป็นสีเหลืองนะไฟละไฟไล่แมงด้วย
เป็นไฟไล่แมงค่ะ
ติดไฟให้น้องด้วยนะ
ค่ะเพราะถ้าเกิดยุงตัวเล็กๆมันมุดเข้ามาเวลามันมาเสร็จเห็นมันเห็นไฟมันก็จะบินไปเกาะกับมุ้งค่ะมันไม่ไม่ไม่มากวน
โอเค ครับโอเคอันนี้ฮะนี่คือคอกควาย นะครับ โอ้โหโคตรโคตรใหญ่โคตรใหญ่ นะครับโคตรใหญ่ เราพามาดูนะควาย นี่ควายเผือก นี่ อืม